รายการนี้นะครับสินค้า เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ นี่นะจากภาพที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมิกเซอร์กวนผสมนะครับ อ่านะครับนี่ฮะ ให้ดูภาพรวมโดยนอกก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นแบรนด์เวอร์ VERDES นะครับ ต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะครับตัวนี้งานของประเทศสเปนฮะ สองแกนใบกวนนะครับที่เราเห็นด้านหน้านี้นะฮะ <coughs> ก็ ใบพัดเนี่ยจะเยอะมากเลยนะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นเหล็กคาบายนะครับ จะมีความแข็งแรงพิเศษกว่าเหล็กปกติทั่วไปนะฮะนี่ฮะ แล้วก็ห้องนะครับ วัสดุเป็นสแตนเลสนะครับเนี่ยเลสทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองแม่เหล็กให้ดูนะฮะ อันนี้คือเหล็กนะครับเนี่ยติดเลยนะฮะ เนี่ยนี่สแตนเลสนะครับ นะครับตัวนี้เป็นเหล็กนะครับนี่ติดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้แม่เหล็กนะครับ อ่านี่นะฮะก็เอ่อ diameter นะครับ สูงที่หกสิบเซนนะครับ หน้ากว้างหกสิบเซนแล้วก็ความยาวของรันเวย์ตรงนี้อยู่ที่สองเมตรห้าสิบเซนนะครับ เกียร์นะครับชนกับมอเตอร์สามสิบแรงม้านะครับเกียร์บล็อกใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวดูการทำงานนะครับว่าเครื่องตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ นี่ครับ เครื่องกวนผสมนะครับ วัตถุดิบที่มีความหนืดเหนียวนะครับ ความข้นของวัตถุดิบที่ค่อนข้างเหนียวมากๆนะครับก็จะใช้เครื่องตัวนี้ครับในการตีนะครับ นี่ฮะสแตนเลสนะครับงานพรีเมียมเลยครับของยุโรปนะฮะ หนาปึกเลยครับ เครื่องเดิน smooth นุ่มเงียบพร้อมใช้งานนะครับ